พอ จบสักเค คำมคต ตามบทนา บาท ทั้งคำแปลคำอัด พระคาถา ขอเชิญเทพพระยุดาเจ้า ท้าว เทวา จงเสด็จตรงลงมาจากสวรรค์ วิมาน บน เทพยดาเจ้า ท้าว16ห้อง ช่องชั้นฟ้า จงเสด็จตรงลงมาเป็นเบื้อง ต้น มาเป็นมิ่งเป็นควัน งานมงคล ตามยุคคนแบบโบราณนานนาน มา อีกทั้งกามภพรูปภพจบลำเนา บนภูเขา ทองทะเล และเวหา ทั้งกกเวียนน้อยใหญ่ ใต้พระสุธา ทั้งเคหา และเรือนรวง ทั้งปวง พลัน อีกทั้งพระยาวาสุกรี ผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพา มาอีสาน ทั้งยักษาและฤาษีผู้มีฌานเอ่ย ทุกสถานจงมาช่วย อำนวย ชัย ก่อนจะเริ่มทำขวัญ รำพันว่า ขออัญเชิญเทพพยดามาเสีย ก่อน เพื่อมิให้คงขัด และตัดตอน สถาพรภูลพิพัฒน์ สวัสดี
ให้ลั่นคองชัยขึ้นสามวาระ ใครเสียงดีโฮด้วยช่วยอวยชัยท่านทั้งหลายช่วยรับโฮ ประนม หัตถ์ นมัสการเอ ขึ้นเหนือเสียน จำนง เนียน น้อมหัด นมัสการ ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการ คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ขอองค์แห่งพระรัตนตรัย จงมาเป็นต้นเป็นประธาน ให้การพิธีทำขวัญนาคในครั้งนี้สำเร็จผลเป็นมิ่งมงคลแก่คณะท่านเจ้าภาพและผู้ร่วมงาน จากขอเคารพ คุณ เอ๋ยบิดรมารดา เอ๋ยที่ได้เลี้ยงดู เอ๋ยลูกมา เอ๋ยจนโตใหญ่ มาตาปิตาคุณังอหังวันทามิขอเดชเดชะบารมีของพระบิดาพระมารดา จงประสิทธิ์ประสาทพรชัยมงคล ให้เกิดเป็นผลสำลิดผลในพิธีทำขวัญเจ้านาคเศรษฐพงษ์แก้วสุขใสในครั้งนี้ ยังมงคลบังเกิดมีแก่พิธีในครั้งนี้ด้วยเถิด จากขอเคารพคุณ อาจารย์ ที่สั่งสอนมา วิชาการ จนเชี่ยวชาญ ครูอุปชาอาจารย์คุณังอหังวันทามิขอเดชเดชะบารมีครูบาและอาจารย์ จงมาประสิทธิ์ประสาทพรชัยมงคล ให้แก่ข้าพเจ้าหมอธีรเดชสาเพชร บอกก๊อฟโฟเอส ผู้ประกอบพิธีให้สำลิดผลด้วยเถิด ขอเชิญเทวาเอ่ยทั่วทุกทิศเน ขอเชิญเทวาเอ่ยทั่วทุกทิศเน จงมาสิงสถิตเอ่ยใน พิธี ข้าพเจ้าจะทำขวัญ เอ่ยในงานวันนี้ข้าพเจ้าจะทำขวัญ เอ่ยในงานวันนี้ ขออย่าได้มีอย่าได้มีซึ่งโพยภัย ว่าดูก่อนกุลบุตรพุทธศาสนิกชนเมื่อบรรดาเทพเจ้าทั่วสากลมาสถิตณพิธีก็กระทำการอัญชลีถวายยุคลหัตถ์เคารพคุณพระไตรรัตน์บรมไตรโลกวิทูนการบัดนี้ขอเรียนเชิญกุตีปีพาดมิตรชานเมืองบรรเลงเพลงต้นเข้าม่าน